ในวิดีโอนี้จะแปลงรูปภาพเป็นลายปักแบบอัตโนมัตินะคะ คลิกเลือกรูปที่ตัวคำสั่ง Insert Artwork ค่ะ เพื่อค้นหารูปภาพที่ต้องการใช้งานขึ้นมาค่ะ ตัวโปรแกรมของเราค่ะ สามารถอ่านไฟล์รูปภาพนะคะ ได้หลายนามสกุล ในกรณีที่หาไฟล์ไม่เจอให้สังเกตที่ช่องด้านขวา แล้วคลิกเลือกรูปแบบไฟล์เป็น All Artwork File ค่ะ โปรแกรมเราก็จะโชว์ไฟล์รูปภาพทั้งหมดที่มีอยู่ขึ้นมาค่ะ หรือถ้าเรารู้ชื่อไฟล์รูปเรานะคะ ก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อไฟล์ลงในช่องนี้เพื่อค้นหาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราคลิกรูปขึ้นมาค่ะ ปรับขนาดของรูปนะคะที่เราต้องการค่ะ แล้วคลิกที่คำสั่ง Instant Auto Digitize ค่ะ ตัวโปรแกรมค่ะก็จะเปลี่ยนรูปภาพนะคะ เป็นลายปักให้อัตโนมัติทันที คลิกที่คำสั่ง Show Bitmap Artwork ค่ะ เพื่อซ่อนรูปภาพให้เหลือแค่ลายปักค่ะ ซึ่งตัวคำสั่ง Instant Auto Digitize นะคะ จะจัดการแบ่งสี ลำดับการปักประเภทฝีเข็มให้เรา โดยที่เรายังสามารถแก้ไขได้ด้วยค่ะ และความสามารถพิเศษที่เพิ่มมาในตัวเวอร์ชันเก้า นี้ คือลายปักบางส่วนจะสามารถปรับค่า Pull compensation ได้ด้วย โดยที่เราคลิกค่ะ คำสั่ง Effect เลือกตัว Other ตัวนี้ แล้วก็ปรับตั้งค่าตามที่ชอบได้ค่ะ Pull compensation นะคะ คือการชดเชยการดึงของด้าย เช่นเวลาเราปักลายลงบนผ้าขนหนูหรือผ้ายืด ก็จะต้องการปล่อยด้ายให้หย่อนนิดนึง และตั้งค่าความกว้างของฝีเข็มค่ะ ให้กว้างหน่อย เพื่อที่เวลาปักแล้วด้ายไม่จม ยังมองเห็นลายได้ชัดเจนอยู่ค่ะ ในส่วนคำสั่ง Auto Digitize นะคะ จะเหมาะกับลายที่ไม่ซับซ้อน และมีการแบ่งสีที่ชัดเจน โปรแกรมก็จะคำนวณลายปักออกมาให้เราได้ค่อนข้างสวยงามค่ะ